สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลหรือว่าชาวราศีตุลที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับหมอทิพย์นะคะ ในช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์ Angel Thip Tarot กันค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีตุล นับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หากเพื่อนๆทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำนะคะ วันนี้มาดูกันนะคะ คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกเพราะสิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไรมาดูกัน พลังงานของการเป็นผู้ที่ถูกเลือกมาดูด้วยไพ่สามสำรับนะคะ ไพ่เจตจำนงนะคะ อุ๊ย ไพ่ พรหมชาติค่ะ และไพ่นิยมมูนะคะ มาเริ่มกันที่ไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกเพราะสิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไรนะคะ ทำไมคุณถึงเป็นผู้ที่ถูกเลือก สำหรับชาว ราศีตุลนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็ขอให้รับเอาแต่พลังงานดีๆ รับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ โอ้ การที่คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือก เพราะว่าคุณเอง มีลักษณะโดดเด่นที่เป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ ใครๆอยู่ไกลก็รู้สึกแบบ อบอุ่นใจอะ แล้วการเป็นตัวตนของคุณเองน่ะ พร้อมที่จะใช้ไอเดียของคุณช่วยเหลือและสนับสนุนผู้คนรอบข้างในตัวตนของคุณเองน่ะนะคะ การมีอำนาจ การมีวาสนาในตัวตนของคุณเอง แล้วการเป็นตัวของตัวเอง มีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็แบ่งปันพลังงานนี้ให้กับบุคคลรอบข้างด้วย คุณจึงเป็นผู้ที่ถูกเลือก ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือก เพราะว่าคุณเองเรียนรู้จากการที่จะดึงดูด เอ่อ เขาเรียกว่า ประสบการณ์ชีวิตน่ะ แม้ว่า คุณจะผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรค แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากสักแค่ไหนก็ช่าง คุณจะ คุณจะก้าวข้ามและผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดี ความอดทนต่อ ต่อทุกบททดสอบที่คุณเป็น คุณเข้มแข็งมากกว่าคนอื่น คุณจึงได้เป็นผู้ที่ถูกเลือก นี่แหละเหตุ เหตุที่คุณ คุณไม่เลือกว่าจะเป็นแบบไหน คุณเลือกรู้ คุณเลือกที่จะตื่นรู้ต่อภาวะของการที่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วหลีกนี้หนีไม่พ้นว่าสิ่งนี้เราต้องเจอ ไม่มีว่าเหตุใดที่คุณจะแบบ มีความสุขตลอดไป ไม่มีอุปสรรคเลย ไม่ใช่ คุณเรียนรู้จากการที่จะใช้ปัญญาของตนใช้ไอเดียในการที่จะมา จัดการกับทุกอุปสรรค คลี่คลายกับทุกปัญหากับบุคคลรอบข้างที่คุณที่คุณอยู่ใกล้เคียงคุณนะ คนเหล่านั้นจะรู้สึกว่า คุณเป็นผู้ที่พึ่งพาได้ เป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้ด้วย ด้วยปัญญาของคุณนะนะคะ คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งเกินกว่าที่ คือผ่านพ้นต่อทุกทุกทุกบททดสอบไปได้ด้วยดีนั่นแหละนะคะ The Fool คือการเริ่มต้น บางทีคุณเองอาจจะแบบเป็นผู้ที่ชอบไม่สนไม่แคร์อะไร แล้วก็ชอบทำอะไรเสี่ยงเสี่ยงสุดบางคนอาจจะแบบโอ๊ยไม่เอาหรอกอันนี้แบบดูเหมือนจะยากเกินไปแต่ไม่ใช่สำหรับคุณเลย คุณบอกว่ายากก็ช่างหนทางข้างหน้าจะตกเหวตกหน้าผาจะสะดุดหกล้มจะอะไรก็ช่างแต่คุณเลือกหนทางนี้ แต่คุณก็ยังไปด้วย ด้วยเหมือนมองไม่เห็นหนทางข้างหน้า แต่คุณยังชิลคุณยังลันลายังเบิกบาน อะไรแบบเนี้ยนะคะ กับการเริ่มต้นของคุณอะไปตลอดนะนะคะ ความสดใสในตัวตนของคุณเองแม้ว่าจะเจอกับบททดสอบสักแค่ไหน แต่คุณก็ยังมีการเป็นตัวของตัวเองแล้วมีความแบบชิลลันลาสบายๆรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องนะแบบนั้นแหละนะคะ พลังงานของคุณ Page of Bless พลังงานของหนุ่มน้อยถือดาบ พลังงานของการมีสัญชาตญาณในการตัดสินใจในตัวตนของคุณเองค่อนข้างที่จะสูง เป็นคนที่อดทนเก่งมาก แล้วก็ไม่รู้แหละ อุปสรรคมาแล้วกลัวที่ไหน พร้อมที่จะฟันฝ่าต่อทุกอุปสรรคไปได้ดีๆนะคะ ใครๆอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกแบบโอ้ปลอดภัยนะคะ แม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม คุณจะช่วยเหลือเกื้อกูลนั้นพูดปุ๊บมาปั๊บ Three of Cups เนี่ยพลังงานของการเข้าสังคม เฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขเบิกบานกับเพื่อนพ้องกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างอย่างไรก็ตามทีนะคะ ในไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับสหชะคือเพื่อน มีความสุขมีความเบิกบาน เฉลิมฉลองอะไรแบบนั้น ปาร์ตี้แบบเพื่อนพ้องก็ได้นะคะนั่นแหละอย่างการที่ว่าคุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกใครใครก็อยากอยู่ใกล้คุณนะนะคะ อยู่ใกล้คุณแล้วประสบความสำเร็จมาเนี่ยมาด้วยตัวตนของคุณเองที่มีไอเดียบรรเจิดอะเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ในตัวตนของคุณเองอะนะคะ โอ้ คุณจะทำอะไรเงียบๆ คุณจะทำอะไรลับๆ จนแบบหน้าที่การงานของคุณบางทีงานจะล้นมือทำอะไรไม่ทันอะไรแบบนั้นเลยก็ได้สำหรับเจ็ดดาบนะคะ คุณจะฟันฝ่าได้ ฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะหมายถึงงานล้นมืองานเยอะงานมากก็ช่าง งาน งานส่วนตัวก็เยอะ งานที่จะช่วยเหลือผู้คนก็เยอะอะไรแบบเนี้ยนะคะ การรอคอยเป็นหลังจากที่คุณเป็นบุคคลที่ชอบเสียสละ ใครก็เข้าหาคุณล่ะทีเนี้ย ความที่ใจดี ความที่เมตตาต่อการที่คุณทำเพื่อสังคมโดยแท้น่ะนะคะ รอคอยได้ทุกสิ่งเพื่อสังคมให้ได้ทุกอย่างเพื่อสังคมก่อนเสมอ นั่นแหละ คุณก็จึงได้เป็นผู้ที่ถูกเลือกก็เพราะเหตุนี้แหละนะคะ The Hangman ผู้เป็น อ่า เขาเรียกว่าการเสียสละนะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเสียมากกว่าไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวเลยทีเดียว ขอให้คนอื่นคนรอบข้างให้เพื่อนมีความสุขให้ครอบครัวมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ ปกป้องพร้อมที่จะปกป้องคนอื่น การปกป้องของคุณนะไม่ได้หมายความว่าจะใช้แค่พละกำลังในการปกป้อง แต่คุณจะปกป้องโดยการใช้ปัญญาในความชาญฉลาดของคุณนี่แหละ จะแก้ไขกับทุกบททดสอบให้กับคนรอบข้างทั่วไป นายบริส พลังงานของอัศวินดาบ ไม่รู้ละฟันฝ่ากับทุกอย่าง ทุกอย่างก้าวที่คุณจะไปการขับเคลื่อนของคุณเนี่ย คุณจะฟันฝ่ากับทุกสิ่งในสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็นไป และก็จะสมหวังในสิ่งนั้นแหละ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เรียกได้ว่าพร้อมที่จะฟันฝ่าต่อทุกอุปสรรคไม่ยอมให้ให้ถูกกระทำน่ะนะคะ เพื่อนๆ เป็นคนที่ ตื่นรู้ต่อการที่จะปกป้องตัวเองด้วยปกป้องคนรอบข้างด้วย พลังงานนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยกับการที่คุณเป็นคุณ แต่อย่างไรก็ตามแต่คุณจะเป็นคนที่มี คนเคารพศรัทธา มีคนนับหน้าถือตาในตัวตนของคุณเองนะ เพื่อนพ้องเอ่ย อะไรก็ตามก็บอกคุณน่ะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ เป็นผู้ที่ใจดีและทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ถึงเวลาแล้วที่ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี โชคชะตา การเปลี่ยนแปลงพลิกผัน เตรียมตั้งรับให้ดีแล้วการการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าโอกาสอันดีเรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าคุณเป็นผู้ที่ถูกเลือก ก้าวข้ามผ่านพ้นต่อทุกบททดสอบ แล้วเรื่องดีๆสิ่งดีๆจะเข้ามาถึงคุณแล้ว การที่คุณเป็นผู้ที่ให้คนอื่น ถึงเวลาที่คุณจะได้รับเองบ้าง แม้ว่าคุณจะเป็นคนคุณจะเป็นคนที่แบกรับภาระอะไรมากมายหลายๆอย่าง เหนื่อยแต่ว่าก็ทำ เหนื่อยก็ทำเพื่อสังคม เหนื่อยก็ทำเพื่อครอบครัว รับผิดชอบอะไรทุกสิ่ง ศักยภาพความสามารถของคุณนะเหนือคนอื่นเขา คุณจึงได้เป็นผู้ที่ถูกเลือก เหนื่อยไหมเหนื่อย อุปสรรคเยอะไหม งานยุ่งงานเยอะ ทั้งอะไรสารพัดทำให้คุณรู้สึกปวดใจ แต่คุณก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกนั่นเอง นี่แหละ ด้วยความที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง แล้วพร้อมที่จะทำเพื่อสังคมนี่แหละนะคะ คุณจึงได้เป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยแท้ ฮะ Temperance การปรับสมดุลการจูนการต่อรอง เห็นประโยชน์ของการต่อรอง ในช่วงเวลานี้ คุณเองอาจจะเป็นนักช่างต่อรองหรือเจรจา หรืออาจจะเป็นคนที่ อ่าเป็นศูนย์กลาง ศูนย์รวมที่จะแก้ไขสถานการณ์ อะไรที่อะไรที่มันจะเป็นอะไรที่ขัดแย้ง คุณก็จะเข้าไปแก้ไขเป็นศูนย์กลาง ปรับจูนให้กับคนในเพื่อนร่วมงานในครอบครัวหรืออะไรแบบนี้ให้เหมือนกับเป็นคนกลาง เป็นผู้ที่สื่อสื่อสารทางด้าน เหมือนการทูตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คนทะเลาะกัน พี่น้องทะเลาะกัน คุณอาจจะเป็นคนกลางที่จะเข้าไปยื้อไปห้ามไปอะไรแบบนี้นะคะ การปรับการจูนเนี่ยนะคะ ปรับสมดุล นั่น The Hierophant เหมือนกับดาวพระพฤหัสบดีนั่นแหละพลังงานของพระพฤหัสบดีเป็น ผู้ที่มีความฉลาดมีความรอบรู้ใครๆก็พึ่งพาอาศัยคุณนี่แหละก็เพราะว่าเหตุเช่นนี้แหละนะคะเนี่ยคนนับหน้าถือตาใครๆก็รอพึ่งคุณเป็นเสียงเดียวกันช่วงห่วงเวลานี้คุณเองอาจจะได้เป็น เป็นพ่อพระ <laughs> เป็นคนที่ บุคคลสำคัญในการงานในกิจการการงานหรือว่าในงานมงคลงานสำคัญอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานี้ใครๆก็รอพึ่งคุณอยู่คุณก็อาจจะเหนื่อยหน่อยต้องแบกรับผิดชอบทั้งเหมือนทำเหมือน งานลาดงานหลวงงานตัวเองงานเพื่อนงานผู้สารพัดไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาตัวเองปัญหาคนอื่นทั้งงานเราก็เยอะไหนจะต้องไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นอีกแต่ก็นี่ไงก็เพราะเพราะเป็นเช่นนี้ไงด้วยการที่คุณเป็นบุคคลที่ชอบเสียสละและชอบทำให้คนอื่นมีความสุขและแฮปปี้แม้ว่าคุณจะเหนื่อยสักแค่ไหนแม้ว่าปัญหาหรืออุปสรรคคุณจะต้องแก้ไขสักแค่ไหนแต่คุณไม่เคยที่จะผลักดันให้กับคนอื่นที่จะต้องมารับผิดชอบคุณต้องรับเหมือนกับการที่ว่าคุณรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว คือให้คนอื่นทำได้ไหม คนอื่นอาจจะทำไม่ได้แก้ไขไม่ได้เหมือนอย่างที่คุณทำคุณก็เลยต้องรับไว้ก็เลยอาจจะเหนื่อยหน่อยที่เป็นบุคคลที่ ใครๆก็รอพึ่งคุณเนี่ยนะคะพลังงานนี้จงรับออกไปนะคะเพื่อนๆหมอจัดไพ่ให้ใหม่ก่อนนะคะ เตรียมตั้งรับการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปไปในทางที่ดีนะคะ เน้นเห็นประโยชน์ของการต่อรองในช่วงเวลานี้ต่อรองเป็นเห็นประโยชน์นะคะ การปรับสมดุลในการปรับสมดุลในตัวตนของเราเองและคนรอบข้างรวมด้วยก็ได้ มาดูกันไพ่พรหมชาติจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลบ้างคะ โอ้ มาหมดเลยเอาหมดเลยละกันนะคะ บริวารนะคะ เทวดาขี่เต่าคุณเองอาจจะต้องบริวารมาซ้อนบริวารนะคะเพื่อนๆอันนี้หมายถึงว่าคุณจะมีบริวารมากมายหนึ่งในนั้นก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีคุณจะต้องดูแล ปกครองคนสารพัดในรูปแบบที่คุณจะเป็นไป บางทีอาจจะเจอคนหนึ่งอาจจะดีทำเพื่อคุณทำเพื่อประโยชน์ทำเพื่อองค์กรการงานของคุณ อะไรแบบนี้นะบริวารคือใครอาจจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านคนที่มี วัยวุฒิอ่อนกว่าหรือว่าเรื่องของหน้าที่การงานที่ตำแหน่งน้อยกว่าคุณอะไรแบบนี้ไพ่ใบนี้ก็ยังเกี่ยวกับพระภูมิเจ้าที่ด้วยบางที ดวงชะตาของคุณอาจจะช่วงห่วงเวลานี้เจ้าที่อาจจะทักมาว่าขอช้างม้าวัวควายขอนางลงนางรำหรืออะไรที่ อ่าของอาจจะเก่าเปลี่ยนให้ใหม่หน่อยหรือว่าอย่าลืมไปกราบไหว้พระภูมิเจ้าที่เนื่องด้วยเนี่ยเทวดาขี่เต่าขึ้นมาบริวารจะได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะก็มีทั้งบริวารให้ทุกข์ให้โทษเนี่ยพลังงานของเทวดาขี่เต่านะนะคะ อาจจะบริวารไม่ค่อยจริงใจไม่แน่ไม่นอนอะไรให้ทุกข์ให้โทษคุณนะนะคะ การปฏิบัติในธรรมในทางด้านทางธรรมของคุณลุกล้ำและก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางโลกและทางธรรมนั่นแหละ คนอื่นตาเนื้อมองไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นแบบไหน แต่คุณล้ำและก้าวหน้าเหนือใครๆเลยทีเดียว คุณจึงได้เป็นผู้ที่ถูกเลือกเหตุฉะนี้แหละนะคะ โอ้ ความรุ่งเรือง สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณมอบประโยชน์ให้กับสังคม สุดท้ายแล้วคุณจะได้ความรุ่งเรืองสะท้อนย้อนกลับมาหาคุณนะคะ ภพเรือนฉัตรทองเป็นภพเรือนแห่งการได้เกียรติยศชื่อเสียง มีชื่อเสียงโด่งดัง มีลาภยศสรรเสริญ แต่คุณไม่หลง เนี่ยบอกเลย การเป็นตัวของตัวเองของคุณ คุณไม่หลงเลย อันนี้คือตนุคือการเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ลุ่มหลงกับสิ่งที่เข้ามาและเสียไปก็ช่าง คุณเรียนรู้กับการที่วัฏฏะสงสารวัฏจักรของชีวิต ทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ และก็ดับไปมันเป็นเรื่องธรรมดา ได้มาไม่ดีใจ เสียไปก็ไม่เสียใจ คุณประคับประคองกับการที่จะดึงพลังงานเก่าขึ้นมาปฏิบัติ แล้วก็ให้ของเก่าล้ำและก้าวหน้าไปจนถึงนู่นแหละอนาคตชาติ ถ้าเกิดได้คุณได้เกิดมาอีกก็จะเป็นสืบสารบารมีต่อทอดบารมีไปอีกอะนะคะ ความรุ่งเรืองและความก้าวหน้า บางคนอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ หรือทำอะไรที่จะมีความรุ่งเรืองมากขึ้น ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีและรุ่งเรืองมากขึ้น ความร่ำรวยก็จะมาพบเรือนกระดุมพระนะคะ การเงินผลประโยชน์สถานะทางด้านการเงินรายได้ทรัพย์สินที่มีอยู่ ใครค้าขายก็ได้กำไรงามนะคะ นับเงินนับทองแทบไม่ทันรับช่วงเวลานี้นะคะ เงินจะเข้ากระเป๋ารัวๆเลย พ่อค้าแม่ขายหรือทำกิจการอะไรก็ตามทีช้าช้าไม่ไม่ช้าไม่ไม่ได้แล้วต้องไวนะคะ การฟันฝ่าเพชฌฆาตนะในเรือนของเพชฌฆาตก็คือเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมั่นคงนะคะ พร้อมที่จะจัดการกับทุกอุปสรรค เพราะว่าคุณเป็นผู้ที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง และไม่ลังเลกับการที่จะจัดการต่อทุกอุปสรรคที่จะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด หรือว่าทุกอุปสรรคที่จะทำให้คนที่บุคคลอันเป็นที่รักเพื่อนพ้องหรือเกี่ยวกับคุณนะคนที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาชีวิตของคุณ คุณจะช่วยเหลือกับทุกคนได้เป็นอย่างดี ปกป้องกับทุกคนได้นะคะ แก้ไขกับปัญหาให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดี มาดูกันสำหรับนี้นะคะความรุ่งเรือง ความร่ำรวยนะคะ มาแล้วเพียบ นี่แหละผลสะท้อนของการที่คุณเป็นคนคิดดีทำดี มุ่งมั่นอยู่กับการภาคเพียรปฏิบัติตน แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เอาแค่ตัวเอง ไม่ได้เอาแค่ตัวรอด แต่คุณนะทำเพื่อสังคม ทำเพื่อผลประโยชน์เพื่อส่วนรวมอ่ะ แล้วยายล่ะถึงจะไม่ได้ดิบไม่ได้ดี ยายล่ะชะตาชีวิตถึงจะไม่เปลี่ยนไปในทางที่ดี ช่วงเวลานี้คุณมีเกณฑ์ได้สังสรรค์กับเพื่อนพ้อง หรือว่ามีความสุขนะคะ มากขึ้น มาดูกันด้วยไพ่ สำหรับสุดท้ายไพ่นิยมโมนะคะ คุณเป็นผู้ถูกเลือกเพราะอะไรนะคะ เพราะสิ่งนี้มาดูกันว่าเพราะอะไร โอ้ หลวงพ่อโสธรค่ะ สายทานศักดิ์สิทธิ์นะคะ ร่วมแรงร่วมใจรู้รักสามัคคีและปองดอง คุณจะเป็นบุคคลที่ใช้สมาธิให้ก่อเกิดปัญญาและใช้ปัญญาของตนนี่แหละ จัดการช่วยเหลือกับผู้อื่นนะคะ บอกแล้วว่าคุณเป็นบุคคลที่จูนคนนะนะคะ ร่วมแรงร่วมใจรู้รักสามัคคีและปองดอง ผนึกกำลังของการรู้ของการสามัคคีนะนะคะ หลวงพ่อกลักฟินค่ะ ผลของกรรม ผลแห่งกรรมนะคะ ขจัดปัดเป่าได้ต่อทุกทุกวิบากกรรมนะ กรรมเก่าของคุณนะนะคะ คำสาบงสาบานอะไรที่คุณเคยสาบานอะไรไว้นะคะ ก็ เหมือนกับการขอขมาหรือว่าการถอดถอนคำสาบงสาบานอะไรแบบนี้นะนะคะ ก็จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณยิ่งดียิ่งขึ้นไป บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราเคยสาบานอะไรไว้จำไม่ได้ บางคนก็อาจจะจำได้ บางคนก็อาจจะจำไม่ได้ หรือบางคนอาจจะติดค้างคำสาบานมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ ด้วยเหตุนี้แหละนะคะ การบนบานศาลกล่าวหรือการสาบงสาบานอะไรนะก็ไม่ควรจะหรอกนะคะ คู่แท้พระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีนะคะ ความสัมพันธ์สมบูรณ์แบบ ความรักจะพบเจอคนซื่อสัตย์และจริงใจเป็นคู่คู่แท้คู่ชีวิตนะคะ บางทีจะมาจากสภาพของความเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อน หรือคนที่ทำการค้าการขายหรือทำอะไรที่ร่วมกันชะตาชีวิตของคุณจะรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ หลวงปู่คงข้าศึกโจมตีโจมตีข้าศึกนะคะ แม้ว่าโจมข้าศึกโจมตีคุณคุณก็ก้าวข้ามและผ่านพ้นความเป็นสิริมงคลแก่ตัวตนของคุณเอง คุณเองไม่ได้เห็นไหมบอกแล้วว่า คุณไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณเองนะ การเป็นตัวตนของคุณเองคุณจะทำเพื่อทุกคน แม้ว่าคุณเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่มีวิชาความรู้อะไรก็ช่าง คุณจะทำเพื่อสังคมทำเพื่อทำเพื่อคนอื่นเนี่ย อันนี้คือการถ่ายทอดวิชาความรู้นะนะคะ ไม่ได้เอาแค่ตัวเอง เอาเอาทั้งหมดนะ คุณเก่งอะไร คุณอยากให้คนอื่นเก่งเหมือนกับคุณนะ มีความใช้การใช้พรหมวิหารสีเข้ามาครองตนโดยเมตตาช่วยเหลือ มีความกรุณาให้กับการช่วยเหลือผู้คนนะ แล้ว แล้วมีความมุทิตาจิตโดยที่การที่ว่าไม่อิจฉาริษยาใคร ขอแค่ว่าทุกคนได้ดีได้ดี คุณก็ดีใจ คุณก็มีความสุข แล้วมีความยินดีกับเขาน่ะ ต่อให้ใครจะมาทำให้คุณทุกข์ร้อนหรือเสียใจสักแค่ไหน คุณก็อุเบกขาต่อการปล่อยวาง แล้วก็ไม่ได้คิดมาดร้ายกับใคร แต่ว่าขอโทษที ใครทำอย่างไรกับคุณก็เป็นแบบนั้น สะท้อนย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นแหละนะคะ <laughs> มาเป็นคู่อีกแล้วนะคะ ปู่ศรีสุทโธนะคะ ย่าศรีประทุมมา บริวารมากมายนี่ confirm บริวาร นี่ก็บริวารนะคะ มีบริวารเก็บไปแล้วนะ บริวารมากมาย การรักษาศีล การปฏิบัติธรรม การดำรงตนอยู่ในศีลธรรมที่คุณเป็นตัวของตัวเองของคุณนี่แหละนะคะ จะทำให้บุญบารมีของเก่าผุดโผล่ขึ้นมาและต่อยอดได้เป็นอย่างดี แล้วบริวารมากมายเคารพศรัทธาในตัวตนที่คุณเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละนะคะ เป็นผู้ที่ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม และสุดท้ายค่ะ วัดหลวงขุนวิน คุณจะมีอายุที่ยืนยาว คุณจะเป็นคนที่อนุรักษ์ อนุรักษ์นิยมนะ ทั้งธรรมชาติ ทั้งประเพณี ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ความอุดมสมบูรณ์ หรือธรรมชาติ บำบัดก็ได้นะคะ อายุที่ยืนยาว เหมือนกับการที่ว่าคุณตื่นรู้ว่า สิ่งนี้เราควรจะทำรักษาเอาไว้ แม้ว่ารุ่นเราก็ดี รุ่นลูกรุ่นหลานก็ช่าง จะได้มีกินมีใช้ จะได้มีธรรมชาติ การที่เราปลูกป่าปลูกต้นไม้ ต้นน้ำอะ แหล่งน้ำ คือทำไมเราถึงจะมีน้ำใช้ล่ะ เราก็ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ก็จะดูดซับน้ำเวลาน้ำหลากมาอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็ คลายออกซิเจนออกมาให้เราแบบมีอากาศที่บริสุทธิ์ได้หายใจ พอหลังจากที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเห็ดก็มา สัตว์ป่าก็มา อะไรความอุดมสมบูรณ์มันเป็นวัฏจักรแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่คุณจะสืบทอดเอาไว้ให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานน่ะนะคะ นี่แหละไม่ได้นึกถึงตัวเองเท่าไหร่ เอาแต่คนอื่นน่ะ พลังงานที่คุณเป็นน่ะนะคะ นี่แหละพลังงานดีนะคะ จึงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้นะคะเพื่อนๆ ความรุ่งเรือง ความร่ำรวยในสิ่งที่คุณจะได้รับ แม่หมอจัดไพ่ให้ใหม่ก่อนดีกว่านะคะ ใครอยาก ใครที่เป็นคนโสดอยากสมหวังเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ได้สมหวังเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆ มาเป็นคู่เลยมา เห็นไหมคะ สองคู่เลย มาทั้งพระแม่ พระแม่ลักษมี พระ พระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็ปู่พระอินทร์ย่าพระอินทร์นะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะพาเพื่อนๆหลุดพ้นน่ะนะคะ เนี่ยตัวตนของคุณเองอ่ะไม่ธรรมดา แบบตัวตนของคุณเองเป็นแบบนี้ แต่คุณก็จะเรียนรู้จากการเข้าหากัลยาณมิตร แล้วดึงดูดให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรไปเพื่อความหลุดพ้นไปด้วยกันกับคุณน่ะนะคะ ความรุ่งเรือง อย่าลืมนะคะ กราบไหว้สักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่ด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้ อ่า ประโยชน์จากการ เขาเรียกว่าควบคุมบริวารได้นะคะ หมดแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ คุณจะได้ความสุขนะคะ ความเบิกบาน ได้ความสำเร็จ แล้วผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรค ผ่านพ้นเคราะห์กรรมทุกอย่างที่คุณจะผ่านพ้นกับการเป็นตัวของตัวเอง และคุณจะมีความเจริญรุ่งเรือง มีความร่ำรวยมั่งคั่ง สมหวังในรักแท้นะคะ จงน้อมรับเอาไปนะคะ พลังงานดีๆเหล่านี้ แม่หมอก็จบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ขอให้เพื่อนๆทุกคนร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง สมหวังในรักแท้นะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปได้ชอบ ประกอบด้วยธรรมกันทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ